แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการงานนะคะ ล่าสุดกระทรวงแรงงานเตรียมตำแหน่งว่างงานทั่วประเทศ สองจุดหนึ่ง แสนอัตรา รองรับคนหางานทุกวุฒิการศึกษาให้บริการผ่านระบบออนไลน์ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ได้เปิดเผยว่าข้อมูลจากกรมการจัดหางานเปิดตำแหน่งว่างงานให้คนหางานจากทั่วประเทศ ช่วงตุลาคม หกหก ถึงกรกฎาคม หกเจ็ด แล้วกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ อัตรา ครอบคลุมทุกวุฒิการศึกษา ตั้งแต่ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มัธยมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปริญญาตรี เพื่อให้บริการแก่ผู้ว่างงาน ผู้จบการศึกษาใหม่ ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง และทุกคนที่ต้องการมีงานทำโดยตำแหน่งที่มีความต้องการรับสมัครมากที่สุด ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายผลิต สอง พนักงานขายโฆษณา สาม เจ้าหน้าที่สำนักงาน สี่ พนักงานคลังสินค้า และ ห้า พนักงานขนส่งโดยได้มีการบรรจุงานแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คน ก่อให้เกิดรายได้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ล้านบาท ซึ่งข้อมูลล่าสุดณเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด มีตำแหน่งงานว่างจากทั่วประเทศ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม อัตรา ในธุรกิจการผลิตก่อสร้างส่งออก งานบริการที่พัก ร้านอาหาร วิชาชีพวิทยาศาสตร์ และงานวิชาการ โดยกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับปัญหาการว่างงานอย่างยิ่ง เพราะเป็นปัญหาเริ่มต้นที่กระทบต่อการดำเนินชีวิต การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของภาคครัวเรือน ตลอดจนเศรษฐกิจในระดับประเทศเป็นลูกโซ่ จึงได้กำชับกรมการจัดหางาน เตรียมตำแหน่งงานไว้เพื่อรองรับคนไทยทุกคนที่ต้องการมีงานทำ กรมการจัดหางานในวิธีหางานผ่านระบบออนไลน์ บนเว็บไซต์ไทยมีงานทำ ล่าสุดนายสมชายมรกตศรีสุวรรณอธิบดีกรมการจัดหางาน ได้กล่าวว่าสำหรับผู้ว่างงานผู้จบการศึกษาใหม่ผู้สูงอายุ กลุ่มผู้เปราะบางและทุกคนที่ต้องการมีงานทำ สามารถใช้บริการหางานผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชันไทยมีงานทำ ซึ่งสามารถค้นหาข้อมูลตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด โดยแมทชิ่งตำแหน่งงานตามพื้นที่ภูมิลำเนา รวมถึงจับคู่ตำแหน่งงานจากความรู้ ความสามารถและทักษะที่มีอยู่ ได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่มีค่าบริการ และเตรียมพบกับมหกรรมรับงานและอาชีพอิสระ เพื่อคนไทยมีอาชีพมีรายได้ สี่ถึงห้า กันยายนนี้ สำหรับผู้ที่สนใจประกอบอาชีพอิสระ หรือกำลังมองหาอาชีพเสริม ขอให้เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อมาร่วมงานมหกรรมรับงานและอาชีพอิสระ เพื่อคนไทยมีอาชีพมีรายได้สำหรับงาน ดี โอ อี Shift Fair สองพันยี่สิบสี่ ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่าง สี่ถึงห้า กันยายน หกสิบเจ็ด ณ กระทรวงแรงงาน ถนนมิตรไมตรี กรุงเทพ ภายในงานจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจเป็นประโยชน์และช่วยจุดประกายความคิดในการสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะคะ อาทิ พบผู้ประกอบการผู้ผลิตอิสระ งานหลากหลายประเภทจากทุกภูมิภาคทั่วไทย ร้านค้าผลิตภัณฑ์ทำมือพร้อมปรึกษาโอกาสการทำงาน ฝึกหัดและสามารถรับงานกลับไปทำที่บ้านได้ทันที กิจกรรมพร้อมร่วมสนุกชิงรางวัลต่างๆมากมายในภายในงานนะคะ นอกจากนี้ระหว่างรอคอยมาร่วมงาน ผู้ที่สนใจประกอบอาชีพอิสระ หรือผู้ว่าจ้างสามารถฝากผลงาน แชร์ความถนัดเพื่อหารายได้เสริม ได้ที่เว็บไซต์คนทำงาน ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือคนทำงานภาษาอังกฤษนะคะ คนทำงาน ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งมีบริการสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระและสำหรับผู้ว่างงาน ทั้งนี้ผู้ที่ต้องการมีงานทำและนายจ้าง หรือสถานประกอบการที่ต้องการรับสมัครงาน หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ นะคะ อัปเดตข่าวดีๆ จากกระทรวงแรงงานได้เตรียมตำแหน่งว่างงานทั่วประเทศกว่า สองจุดหนึ่ง แสนอัตรา รองรับคนหางานทุกวุฒิการศึกษาให้บริการผ่านระบบออนไลน์ อัปเดต ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด